ไม่ปล่อยให้แฟนๆ ได้รอกันอีกต่อไปนะคะ เพราะ True Academy Fantasia กำลังจะเปิดรับสมัครนักล่าฝัน เพื่อเข้าแข่งขันในซีซั่นที่ เจ็ด นี้กันแล้วนะคะ โดยรุ่นพี่ค่ะอย่างสาวลูกโป่งนุ่มกีและก็ปั๊ม เป็นตัวแทนเดินสายเยี่ยมเยียนพี่ๆสื่อมวลชน ที่ให้การสนับสนุนและก็กำลังใจดีเสมอมานะคะ อย่างหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์มติชน ข่าวสด ประชาชาติธุรกิจ และก็รายการฮอตไลน์บันเทิง
นะครับแล้วก็พร้อมฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ว่าสามารถสมัครได้ สอง ช่องทางก็คือ หนึ่ง ครับ ส่งวิดีโอคลิป หรือว่า สอง ก็ไปสมัครด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งการรับสมัครก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ซึ่งพิเศษสุดๆเลยครับ เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆ รุ่นใหม่ไฟแรง เราปรับอายุลดลงมาครับ ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีจนถึง ยี่สิบห้า ปี มาร่วมพิสูจน์ความสามารถกันครับ
น้องๆที่มีความสนใจนะคะ ก็ปีนี้เนี่ยมีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบห้า เลยก็มาออดิชั่นกันเลยนะคะ
ใช่เน้นนะครับ คนที่มีความสามารถทางร้องทางเต้นนะฮะ ก็ขอให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับ รับรองว่าความฝันนี้อยู่ไม่ไกลครับ
เออจากประสบการณ์นะคะ ปีผ่านๆมาเนี่ยก็จะได้เห็นมากยิ่งขึ้นว่าการออดิชั่นเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าทาง True เราก็จะมีให้ดูออดิชั่นสดเลยใช่ไหมคะว่าตอนออดิชั่นเราเป็นยังไงก็อยากให้น้องๆเนี่ยลองศึกษาดูนะคะ แล้วก็เตรียมเพลงที่ตัวเองถนัด แล้วก็เตรียมความเป็นตัวของตัวเองการแต่งตัวอะไรต่างๆเนี่ยให้พร้อม แล้วก็ มั่นใจแล้วก็เข้ามาสมัครเลยค่ะ
ในฐานะที่ทำข่าว เอ เอฟ มาทุกซีซั่นแล้วก็ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ เจ็ด ก็อยากให้น้องๆเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ วงการบันเทิงยังเปิดรับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับสมัครได้นะคะ สอง ช่องทางค่ะ โดยการส่งคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ มาที่ true af dot true life dot com นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ แล้วก็สมัครได้ด้วยตัวเองค่ะ เริ่มกันที่หาดใหญ่นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ขอนแก่นวันที่ ห้า ถึง หก มิถุนายนนะคะ เชียงใหม่ สิบสอง ถึง สิบสาม มิถุนาค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่กรุงเทพนะคะ สิบหก ถึง ยี่สิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
อยากให้พุ่งตรงเข้ามาสมัครเลยนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเปิดโอกาสมาก
อ้าว